สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อมในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ในหน่วยฝนฉ่ำเย็นใจ เรื่องวัฏจักรการเกิดฝน และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในฤดูฝน วันนี้คุณครูอ้อมก็มีเพลงเกี่ยวกับฝนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เพลงฝนเทลงมา ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง ให้สูงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแม่อีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอยฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง ให้สูงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกทางหลัง จากแม่อีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย
หลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงฝนเทลงมาไปแล้ว เด็กๆสนุกไหมคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ทราบไหมคะ ว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเด็กๆ อยากทราบ วันนี้คุณครูอ้อมก็มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ วัฏจักรการเกิดฝนมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มชมกันเลยค่ะ
วัฏจักรการเกิดฝน ฝน เกิดจาก น้ำในแหล่งน้ำต่างๆ โดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงลงมา ระเหยกลายเป็นไอ จากไอน้ำเล็กๆลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า รวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆ เมื่อก้อนเมฆหลายๆก้อนเมฆมารวมตัวกัน กลายเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ เมื่อก้อนเมฆก้อนใหญ่ได้กระทบกับความเย็น จึงกลั่นตัวกลายเป็นฝนตกลงมายังพื้นดินและแหล่งน้ำต่างๆ
ต่อมานะคะเด็กๆ เราจะมาดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในฤดูฝนกันค่ะ เราจะสามารถพบเห็นได้บ่อย นั่นก็คือ ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า ดังในภาพที่คุณครูอ้อมนำมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูภาพแล้วเด็กๆรู้สึกยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ น่ากลัวมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควรออกไปเล่นน้ำฝน และไม่ควรออกไปอยู่นอกบ้าน หรืออยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเด็กๆอาจจะได้รับอันตรายได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในฤดูฝนอีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถมองเห็น บนท้องฟ้า หลังฝนตกใหม่ๆได้ นั่นก็คือ ลุงกินน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ ลุงกินน้ำเด็กๆเคยเห็นไหมคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าลุงกินน้ำมีทั้งหมดกี่สี ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ลุงกินน้ำมีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะ และเดี๋ยวคุณครูอ้อมมาบอกนะคะว่าเจ็ดสีนี้มีสีอะไรบ้าง ลุงกินน้ำมีเจ็ดสี ได้แก่ สีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีแสด สีแดง รุ้งกินน้ำมีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ รุ้งกินน้ำมีทั้งหมดเจ็ดสี ได้แก่ สีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีแสด และสีแดงค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูอ้อมก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆ ค่ะ หนังสือธรรมชาติรอบตัวหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันค่ะ สังเกตและสำรวจการเกิดฝนแล้วเขียนตามรอยปะ นั่นก็คือให้เด็กๆเขียนตามรอยปะเกี่ยวกับวัฏจักรการเกิดฝนนะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูอ้อมไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ แบบฝึกหัดครั้งที่สอง หนังสือธรรมชาติรอบตัวหน้าที่ ยี่สิบสอง ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคำสั่งกันค่ะ บอกลักษณะของรุ้งและระบายสีรุ้งตามแบบ แล้วนับจำนวนสี และเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม เด็กๆสังเกตรุ้งนะคะว่ารุ้งมีลักษณะแบบไหนคะ คุณครูอ้อมจะนำตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ ลักษณะของรุ้งจะคล้ายๆกับครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ และเด็กๆช่วยคุณครูอ้อมระบายสีของรุ้งด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆระบายสีของรุ้งเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนับสีของรุ้งทีละสี หลังจากที่เด็กๆนับสีครบแล้ว ให้เด็กๆนำตัวเลขมาเขียนด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอ้อมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเราพบกันใหม่ค่ะ